คุณสุฤทัยเหรออืมแมนบอแมนบอ ใช่นะโอเคครับรับแซบ หูของหนูได้ยินเสียแก๊ก <laughs> เวลาหลับตาจะได้ยินได้ยินเสียงโอ้ย ให้ลุงแปลไทยเป็นไทยอยู่เรื่อยเลยนะครับ พิมพ์ให้มันตรงๆหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> หูของหนูได้ยินเสียงดังแก๊ก เวลาหลับตาจะได้ยินค่ะ เออ ลุงเดาทั้งนั้นนะพอเวลาภาษาลุงที่ผ่านเข้าไปใช่ไหมล่ะ ทางฝั่งคุณก็ ทำตามที่ลุงพูดลุงอะไรต่างๆเขาอยู่ในคลิปใช่ไหมล่ะ ก็เชื่อว่าทำตามนั่นแหละครับ ได้เห็น บอกให้ทำก็ทำตาม พอทำตามเสร็จแล้วอ้าว กลายเป็นแค่หลับตาได้ยินเสียงดังในหูแก๊กเลยมันคืออะไรกัน ขออนุญาตนะปลดล็อกก็ได้ครับท่านคล้ายๆกุญแจมันคาอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยคลายล็อกแปะ ได้ยินเสียงแก๊ก ต้องการไม่ให้เกิดอีกก็แค่แค่ง้างขาไกลคืออ้าปากโยกซ้ายขวาครับนวดตรงนี้ข้างๆเนี่ย ข้างๆเนี่ยครับไอ้ที่มันดังหูแก๊กๆมันรำคาญถ้ามันจะมีอีกนะครับ ก็ถ้าอยากจะให้มันหายก็กดตัวนี้ช่วยครับเนี่ยแค่นี้เองครับไม่มีอะไรมาก็ตั้งหูข้างหูริมหูหน่อยเดียวนะเอาวิธีนี้ไปใช้ถ้าหากมันยังแก๊กหลายๆครั้งจนตั้งก่อให้เกิดความรำคาญความจริงก็คือมันปลดล็อกตัวเองซึ่งก่อนหน้านี้เราจะไม่รู้ตัวแต่เวลามาเจอเสียงลุงจะมาเจอ acting ของลุงเข้าให้มันก็เชี่ยชั่วช้าโป๊ะอย่างเงี้ย พอได้ไหมครับลุงอธิบายความอย่างนี้ถ้าได้ประการใดก็พิมพ์มาบอกลุงอีกทีนะจ๊ะนะจ๊ะจบข่าวครับท่าน